สวัสดีครับวันนี้เปาะหน่อยจะมาทำแกงคั่วอ่อมเนื้อเศษ แต่เนื้อนี่เปาะหน่อยต้มเปื่อยมาแล้วนะก่อนจะเอาไปอ่อม เพื่อให้มันนุ่ม เคี้ยวง่ายเดี๋ยวมันจะเหนียว เคี้ยวลำบาก ส่วนผสมก็จะมีจะมีกระเทียม หอมแดง แล้วก็ข่าแล้วก็ตะไคร้ตำรวมกัน เรามาทำกันเลย เราก็จะเอาเนื้อที่เรา เตรียมไว้หั่นมาคั่วก่อน คั่วมันแห้งๆสักนิดนึง เราจะใส่ใบมะกรูด ตะไคร้เพิ่มนิดหน่อยแล้วพริก พริกเม็ดลูกโดด เราจะใส่ลูกโดดคือเอาไปหน่อยนึง ตัวนี้คือจะที่น้ำ จะมีดีมีเพี้ยที่ต้มสุกแล้ว เปาะหน่อยก็จะมาปรุงใส่ มาคั่วผสม เพิ่มความขม นิดนึง ใส่ผงปรุงรส รสดีนิดนึง ตามความชอบ ผงชูรสนิดนึง เหยาะน้ำปลานิดนึง แล้วเราก็คั่วเข้าไป คั่วให้แห้งสักนิดนึง ถ้าเราชอบมีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกเราก็เติมน้ำได้นะเติมน้ำเปล่า แต่เปาะหน่อยก็จะ รอให้มัน แห้งนิดนึงเปาะหน่อยถึงจะเติมน้ำ เราก็พอมันแห้งได้ที่เราก็ใส่ผักลงไป ผักที่เราเตรียมไปก็ตามที่ชอบ
มันมีอะไรบ้างคะเปาะหน่อยเนี่ย
มีผักหอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อย แล้วก็จะมีต้นหอม
ผักชีฝรั่งนะชีไปเรื่อย
ใช่แล้วก็มี ใบโหระพา แล้วก็มีต้นหอม ผักชีนิดนึง เราก็จะเติมน้ำนิดนึง เราก็จะปิดฝาหม้อ น่าจะได้ที่แล้ว เราพร้อมเสิร์ฟเลยเลยปิดแก๊ส